ที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2569 นะครับ ก็มาเปิดไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงประมาณ 10 นาฬิกากว่าๆนะครับผม ก็หลังจากที่เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์นะครับผม ก็ติดภารกิจเนาะ วันนี้ก็ได้มาไลฟ์เพื่อทดแทนเมื่อวานนะครับผมครับ ก็เมื่อเช้าหนาวมากนะครับ พอตอนนี้มานะครับ แดดก็ร้อนมากนะครับผม ภาพออกมาก็อาจจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังต้องทำงานอยู่เนาะครับ ที่นี่ก็จะมีการไถนาด้วยนะครับผม ก็ยังใช้รถไถเนาะ รถไถเดินตามนะครับเนาะ ถ้าจะเรียกเป็นภาษาชาวบ้านก็คือ ควายเหล็กอะไรประมาณนั้นแหละครับ ก็คิดว่ามันน่าจะได้อยู่เนาะ 1 คนดูนะครับ ด้วยความยินดีครับผมนะครับ ฝั่งนู้นนะครับผม ไกลไปนู่นนะครับ จอก็น่าจะไกลเนาะ ก็จะมีการปลูกข้าวนานะครับผม ข้าวนาปรังเนาะ ของปีนี้นะครับผม ครับ 3 คนดูด้วยความยินดีครับผม ช่องนครชัย You Tube นะครับผม เนี่ยครับผม เพื่อนๆเห็นไหมครับ ก็จะมีการปลูกข้าวนะครับ ก็ผมเห็นเขาถอนกล้าเมื่อวานนี้เองเนาะครับ แล้วก็วันนี้ก็ปลูกกันแล้วนะครับผม แต่ยังไม่เสร็จอะเนาะ ก็คือน่าจะมาถึงฝั่งนี้เลยนะครับผมเนาะ ที่มีน้ำเยอะๆเนี่ย น้ำใสๆนะครับผม ส่วนหนึ่งนะครับ แปลงนู่นนะครับ ที่เขียวๆนู่น อันนั้นเขาก็น่าจะปลูกได้หลายวันแหละครับ แต่ผมไม่รู้นะครับว่าจะเป็นข้าวนา เป็นนาดำนะครับ หรือว่านาหว่านเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้ไปดูนะครับ แต่มันอยู่ไกลเนาะครับ วันนี้ครับ ก็อยากจะมาทดแทนเมื่อวานนะครับผมครับ เมื่อวานไปนู่นนะครับ บ้านแม่คณิน บ้านแม่คณินใต้ของอำเภอหางดงนะครับ จังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันเนาะ ก็ถัดจากอำเภอสันป่าตองนี้ไปนะครับ มันก็จะเป็นอำเภอหางดงเนาะ ตรงในนั้นนะครับ มันจะเป็นหุบดอยนะครับผม ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับผม แต่เราถ่ายคลิปได้นะครับ แต่พอเราโพสต์เป็นคลิปนะครับ ผลปรากฏว่าโพสต์ไม่ได้นะครับ จะต้องใช้ Wi-Fi เนาะ แล้วก็เผอิญผมก็ไม่รู้จักคนแถวนั้นนะครับ เขาก็มี Wi-Fi อยู่เหมือนกันนะครับ ร้านค้าก็ให้ผมใช้อยู่นะครับ ผมก็ไม่อยากรบกวนเขานะครับ เอาเป็นว่าเราอดทนเอานะครับเนาะ ความเป็นนัก YouTube เนาะครับ ก็ ต้องอดทนนะครับ เราได้คลิปนั้นก็ยังดีนะครับเนาะแล้วเราก็สามารถนำ มาโพสต์เนาะเป็นคลิป ของเราได้อะไรเงี้ยครับผมก็ส่งไปอยู่ น่าจะคลิปหนึ่งอะไรประมาณนี้แหละก็ จะทยอยส่งไปเหมือนกันนะครับ เพราะว่า เราถ่ายมาแล้วใช่ไหมครับก็จะส่งไปนะครับ เราก็จะตัดประมาณ15วิจนถึงประมาณ20 10วิเนาะ22 23วิอะไรประมาณนั้นแหละ ครับผมเออแต่ถ้ามันตัดได้ก็จะเอา15วินาทีนะเพราะมันเป็น คลิปสั้นอะเนาะครับเป็นคลิป short อะเออใช่ครับ ก็ผมก็จะไลฟ์ประมาณ15นาทีเท่านั้นเองนะครับผมตามปกติเนาะครับ แล้วก็ ตอนเย็นผมก็จะ อันนี้ก็จะเป็นปกติในตอนเย็นของผมเนาะครับผมก็จะออกมาไลฟ์อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็นี่แหละครับผมแลนนาชนบทนะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ21คนดูนะครับด้วยความยินดีครับผม ช่องนครชัย You Tube นะครับ เป็นช่องน้องใหม่เนาะครับก็ยังไม่มีประสบการณ์นะครับ ก็ศึกษาเรียนรู้เอาเองเนาะครับผม ก็ลองมาทำดูนะครับ18คนดูนะครับ ผลมันจะเป็นแบบไหนนะครับผลจะออกมาแบบไหนอย่างไรนะครับเราก็ต้องน้อมยอมรับอะเนาะครับก็ศึกษาเรียนรู้ไปนะครับผมครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ทุกอย่างนะครับมันอยู่ที่การศึกษาแล้วก็เรียนรู้ของเราเองนะครับว่าเรานั้นจะ เดินไปแนวทางใดเนาะ11คนดูนะครับด้วยความยินดีครับผมครับ ผมก็พยายามชำเลืองดู <chuckles> ดูเขา ปลูกข้าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับพูดคุยกันไปด้วยเนาะครับก็ยัง มีความโดดเด่นนั้นอยู่นะครับ ที่จริงอ่ะวันนี้จริงๆวันนี้ผมอยากจะไปที่อำเภอเสมิงนะผมตั้งใจว่าวันนี้ผมไป เตรียมน้ำมันเครื่อง ผมจะมีมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม ผมก็จะไปเตรียมน้ำมัน เครื่องรถนะครับว่าจะไปอำเภอเสมิงนะครับแต่ด้วยใจเราก็อยากจะ ไป ทำคลิปเนาะ ผมก็จะออกมาทำคลิปที่เนี่ยแล้วเผลอๆเลยไปแม่คะนินใต้เลยนะครับเมื่อวาน <chuckles> ครับ ก็ กับคนแถวโน้นบ้างอะไรเงี้ยครับ ภาพออกมาไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่เนาะเอามุมไหนดีนะครับ ทักทายครับผม มังกรนะครับด้วยความยินดีครับผมคุณมังกรนะครับ ด้วยความยินดีอีกครั้งหนึ่งเนาะครับก็ เลย ไปถึงแม่คานิน ใต้เลยนะมันจะมีแม่คานินใต้กับแม่คานินเหนือเนาะของอำเภอหางดงนะครับ ซึ่งระหว่างแม่คานินใต้กับแม่คานินเหนือเนี่ย มันจะเป็นทางธรรมชาตินะครับ ระหว่างนะครับถ้า แม่คะนินเหนือนั้นก็จะมีเส้นทางที่ดีเนาะครับ แล้วก็เส้นทางที่จะไปแม่คะนินใต้นี่ก็จะเป็นเส้นทางที่ดีมากนะครับ แต่เส้นทางระหว่างแม่คะนินเหนือกับแม่คะนินใต้นั้นนะครับ มันจะเป็นเส้นทางที่แบบว่าเป็นเส้นทาง ต้องใช้รถวิบากอะครับ รถปกติของเราทั่วไปเนี่ยมันไปไม่ได้นะครับ จะต้องเป็นรถ 4 wheel ถ้าเป็นรถยนต์อะไรประมาณนั้นนะครับ มีช่องรถยนต์ไปได้อยู่นะครับ ก็ประมาณ น้ำนั้นก็ประมาณ ผมสอบถาม เพื่อนบ้านแถวนั้นเขาบอกว่า100ท่านะครับ100ท่าคือน้ำแม่น้ำสายเดียวนะครับ มันคดเคี้ยวไปมาอย่างเงี้ยครับ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเงี้ย ลงน้ำบ้างขึ้นบ้าง คือประมาณ100ครั้งอ่ะเขาบอกนะ แต่ผมก็ยังไม่เคยไปนะครับ ที่แรกผมจะไปแล้วแหละ เขาก็บอกว่า ไม่ต้องไปนะครับ รถแบบเรานี่มันไปไม่ได้นะครับ ถึงแม้จะเป็นฤดูหนาวเนี่ยแหละ ก็ไปไม่ได้รถแบบเนี้ยรถแบบของเรานะ ต้องเป็นรถวิบากอะครับ นะครับ ถึงจะไปได้อะไรเงี้ย ครับ เราก็ก็เข้าใจเนาะเขาก็หวังดี แต่ที่จริงอะคือมันก็เป็นส่วนดีเนาะที่เราไปที่ไหนก็ตามนะครับ เราก็จะสอบถามเขาใช่ไหม ฉะนั้นแล้วก็ ก็เลยเที่ยวๆแถวๆนั้นนะครับ ก็ถ่ายคลิปอะไรต่างๆ เหล่านั้นนะครับ ก็หลายอย่างเนาะครับทางโน้นนะครับ พืชเศรษฐกิจของเขาที่โน่นมันก็จะมี ส้มโอเนาะครับ ที่ของเขานะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น เขาก็จะมีการปลูกทุเรียนบ้างเนาะ เงาะบ้างนะครับ ครับผม แล้วก็ พืชเศรษฐกิจของเขาตามท้องถิ่นน่ะมะเขือพริกอะไรพวกนี้มันมีอยู่แล้วนะครับไอ้อะไรที่มันยังไม่มีอะครับที่แบบว่า อย่าง อะไรนะทุเรียนกับ เงาะอะเขาก็ปลูกเขาบอกว่ารสชาติดีหวานเหมือนกันเขาก็บอกนะครับแต่ก็เราก็ยังไม่เคยชิมนะครับ <chuckles> ครับผม เมื่อวานรู้สึกว่าลงคลิปไปอยู่ 2-3 คลิปหรือว่าอะไรเนี่ยครับประมาณนั้นแหละ มีตอกอันหนึ่งเนาะมีตอกที่เขาเอามัด ใช้มัดอะอันนี้อันหนึ่งนะ น่าจะลงนะ หรือว่ายังไงนะ มันหมูด้วยเนาะ มันหมูนี่ซึ่งเป็นมันที่มันจะอยู่ในชนบทบ้านเรานะทางล้านนาทางเชียงใหม่เราอะทางภาคเหนือนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าทางแพร่ทางน่านเนี่ยจะมีไหมหรือว่าทางเชียงรายจะมีไหมผมว่าทางภาคเหนือ กันหมดอะครับ เมื่อเช้านี้ผมก็ลงคลิปไปอยู่เหมือนกันนะครับ พอดีผมไป เยี่ยมบ้านคุณลุงท่านหนึ่งเนาะผมไปเจอเขาข้างทางนะครับเขาก็กลับมาจากสวนนะครับ ผมก็เลยคุยกับเขาเขาบอกว่าอันนี้เคยเห็นไหม ผมว่าอ๋อมีผมเคยเห็นครับบ้านผมเมื่อก่อนมีแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วนะครับเขาให้ผมมาอยู่7ลูกนะครับลูกเล็กๆนะครับลูกใหญ่ๆเราไม่เอาเนาะเพราะว่าเขาจะเอาไปตลาดเขาจะเอาไป มันจะเป็นตลาดนัดวันศุกร์วันเนี้ยครับ เขาจะเอาไปเพราะว่าทางนู้นเขาก็จะเก็บ ผลไม้หรืออะไรต่างๆนะครับก็จะมาขายตลาดนัดที่ตลาดน้ำแพร่ อำเภอหางดงนะครับอันนี้ของผมเป็นอำเภอสันป่าตองนะครับ แล้วเราก็เลยเอาลูกเล็กๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไว้เพาะเนาะครับเอาไว้เพาะนะครับ ลุงเขาบอกว่าเอาไว้ที่เย็นๆเนาะเอาไว้ที่เย็นๆเสร็จแล้วมันก็จะมีเขาเรียกว่ามันจะมี ยอดมานะครับพอแตกยอดมาปุ๊บเนี่ย พอ มัน เหมือนว่ามันมีความรอดสูงแล้วใช่ไหมครับ เราก็เอาไปปลูกได้นะครับมันก็จะขึ้นแบบ เป็นเถาวัลย์ขึ้นไปเนี่ยแล้วลูกของเขามันก็จะมีอยู่ด้านข้างนะครับก็คือ มันจะอยู่ด้านข้างข้อปล้องอ่ะ ตามที่ผมเคยเห็นใน อดีตที่ผ่านมาเมื่อสมัยก่อนนั้นนะตอนที่ผมเป็นเด็กๆนะครับ พ่อแม่เราก็เลี้ยงเรามาแบบนี้นะ ก็ อาหารการกินไม่มีนะครับเมื่อก่อนเนาะขนมไม่ต้องไปถามเลยนะครับไม่มีเนี่ยขนมนะครับ เออมันก็จะกินแบบประเภท ลูกไม้หัวมันอะไรพวกเนี้ยครับสมัย แมวบ้างนมวัวนมแมวอะไรที่มันจะอยู่บนดอยอะครับเขาจะใส่ในเขาเรียกว่าใส่ในกลวยอะ ใบตองนะ มันจะเป็นเลือกมันจะเป็นสีแดงบ้างถ้ามันไม่สุกเท่าไหร่นะครับ มันก็จะออกเป็นสีส้มอ่ะ ถ้ามันสุก จัดๆอะครับมันก็จะเป็นสีแดงออกมาแล้วก็จะมีรสหวานนะครับเราก็จะกินประมาณนั้นแหละครับไม่มีขนมอย่างสมัยนี้เซเว่นอะไรเนี่ยขนมไม่มีอย่างดีๆก็จะมีขนมครกเนาะแล้วก็ขนมตะโก้นะครับตอนที่ผมเป็นเด็กนะครับแต่เราก็ไม่มีตังค์ซื้อหรอก <chuckles> ไปโรงเรียนนี่เอาจริงไม่ได้ตังค์ไปเลยนะ ไม่ได้ตังค์ไปสักบาทครับ สมัยก่อนน่ะขนมจีนถ้วยขนาดนี้นะครับ25 สตางค์ นะครับ ขนมจีนนะ แล้วมันจะเป็นถ้วยแบบ ถ้วยสังกะสีอะเออใช่ใช่ครับเนี่ย เออ บางทีเราไม่ได้ตังค์ไปครับ ก็จะห่อข้าวไปเนาะ พ่อแม่เราก็อาจจะหาพวก บางทีเขาก็จะไปทุ่งไปนาใช่ไหม ได้กบได้เขียดได้อะไรพวกเนี้ยนะครับ ได้ปลาได้ อะไรต่างๆครับหนูนาบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับเขาก็เอามาย่างๆแล้วก็เอาไปโรงเรียนครับเอาไปกินครับ <chuckles> นะครับ พอตอนเที่ยงมาบางทีบางคนไม่ห่อข้าวไปนะครับอย่างเพื่อนผมเนี่ยไม่ได้ห่อข้าว พอดีโรงเรียนมันต้องอยู่ใกล้วัดใช่ไหม ก็ ก็ออกมานะครับเขาไม่ให้ออกมานะ เขาไม่ให้ออกมานะครับเราก็ออกมานะครับ ออกเพราะว่าความหิวไง ก็มาที่วัดอะเนาะพระเขาก็จะให้กล้วยบ้างเป็นข้าวแตนบ้างสมัยก่อนเนาะข้าวเกรียบบ้างนะครับ ก็ได้กินอยู่นะครับ กล้วยอะไรพวกนี้เนาะครับ <coughs> 2คนดูเนาะครับอันนี้พูดจริงนะครับอันนี้ข้อเท็จจริงนะครับอันนี้พูดจริงนะครับ เนาะ <chuckles> เออครับแล้วก็ มันก็ได้อิ่มอยู่นะครับมันก็ได้อิ่มอยู่นะครับเนาะครับจนเราจบป.4 อะ <chuckles> ครับเอาพูดง่ายๆเนาะครับแล้วก็ จะมีรุ่นพี่ผมอยู่คนหนึ่งนะครับ มีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งนะครับเขาชอบขันอาสา จะมาเอาขนมที่วัดนะครับแล้วเขาก็โดนครูตีทุกวันอะเพราะว่าจะมี หัวหน้านักเรียนใช่ไหม เขาก็จะจดชื่อใครออก <chuckles> ใครออกรั้วโรงเรียนไปบ้างโดนตีนะครับ <chuckles> ครูก็จะ เรียกไปตอนเช้าเนาะครับ ก็จะเรียกไปหน้าเสาธงครูเขาก็จะลงโทษนะครับ ให้เราแบบเข็ดหลาบอะไรเงี้ยครับแต่ด้วยความหิวบางครั้งมันก็ช่วยอะไรไม่ได้เนาะ <chuckles> มันก็ต้องไปอยู่ครับผมเออครับ เออแล้วตอนนี้ เขาก็เป็นสธอยู่ที่เนี่ยครับอยู่ที่เทศบาลที่ผมในเขตเทศบาลผมอะครับผม ก็ เมื่อวันก่อนนั้นก็เจอกันอยู่นะครับ <coughs> เขาจะเป็นรุ่นพี่ผม2ปีนะครับเขาก็ถือว่าเขาโตกว่าใช่ไหม เขาก็จะขันอาสามาให้เราอะ <coughs> ครับแต่เราก็ไปบ้างแต่เราไปเราไม่ค่อยโดนอะ <chuckles> ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยโดนนะเคยโดนอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเราจะออกไปแล้วแหละครับแล้วก็ มีครูมาเจอพอดีนะครับ เราออกไปแล้วนะ ออกไปจะถึงวัดแล้วนะครับ ครูก็กวักเรียกมามามาครับ <chuckles> อ้าวเราก็เอาแล้วโดนแล้วแต่เขาก็ตีตรงนั้นเลยนะครูนะครับสมัยก่อนครูเขาจะตีตรงนั้นเลยนะ มา เขาก็ตีตรงนั้นแหละตีเราอย่างเงี้ยแต่เราก็เข้าใจเนาะครับเขาก็หวังดีกับเราอะเราก็รู้อยู่นะครับ8คนดูนะครับด้วยความยินดีครับผมนะครับ มันต้องโดนตีกันทุกคนอะ <chuckles> ตอนที่เราเป็นเด็กอะเนาะเพราะมันไม่มีอะไรกินไง ของมันหากินยากอะครับ ข้าวตงข้าวแตนบ้างอะครับอะไรเงี้ยพอวันพระ วันศีลใช่ไหมเออนั่นแหละบ้านผมก็จะเรียกว่าวันศีลอะเนาะก็คือวันพระนะครับเขาก็ต้องทำบุญใช่ไหม มันก็ต้องเหลืออะ เขาก็เก็บไว้อะพระเขาก็จะเก็บไว้เนาะข้าวเหนียวเนี่ยเขาจะไปตากแดดไว้นะครับตากแดดไว้ พระสมัยก่อนเขาก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าจะมีเหมือนสมัยนี้นะ ข้าวที่เขาเอาตากไว้น่ะ เขาก็จะเก็บไว้นะครับ พอเขา จะอยากจะกินนะครับ ใช่ไหมมันก็มีเป็นบางมื้อนะครับไม่ใช่วันศีลนะเนี่ยมันก็จะต้อง ข้าวมันก็จะไม่ เออเขาก็เอาข้าวนั้นน่ะไปแช่น้ำนะครับแล้วก็เอามานึ่ง เออนั่นแหละครับ <chuckles> เนาะอะไรประมาณนี้แหละครับก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับก็ถือว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เรา ทำมาแล้วก็ เห็นมาด้วยเนาะครับมันก็ทำให้เรานั้นจดจำแล้วก็ รู้นะครับว่าเออเนี่ยความไม่มี มันไม่สามารถที่จะ อิ่มท้องได้อะใช่ไหมเมื่อถึงมื้อที่เราจะต้องหิวอะครับผม16นาทีนะครับผมสำหรับคลิป สำหรับไลฟ์สดนี้เนาะผมช่องนครชัย You Tube ขอนำรายการ ไลฟ์สดนี้กลับไปก่อนเนาะจนกว่าจะพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะไลฟ์ตอนเย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณบ๊ายบายครับผม